ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นรายการสารคดีธรรมะ พระชลินเล่าเรื่อง บรรยายธรรมโดยพระอาจารย์ชรินทร์ธมมวฑฒโณ วัดบ้านป่านาบุญ เมืองไวท์วอเตอร์ แคลิฟอร์เนีย
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระสัทธรรมคำสอน สยังกตานิปุญญานิสัมปรายิกัง ความดีที่ทำไว้ เป็นมิตรติดตามตัวไปเบื้องหน้า พม่าเสียเมืองให้อังกฤษครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการเสียยะไข่ จากนั้น พม่าก็ถูกอังกฤษยึดครองดินแดน เมืองแล้วเมืองเล่า กระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ที่พม่าต้องเสียเมืองมันดาเล เมืองสุดท้ายบนแผ่นดินพม่าให้กับอังกฤษ โดยอังกฤษได้กราบถวายบังคมทูลเชิญพระเจ้าสีป่อ พระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย และพระนางสุพยาลัตน์ อัครมเหสีเสด็จลงเรือสำเภา ไปประทับที่ประเทศอินเดียจนสิ้นพระชน รวมระยะเวลาที่พม่าเสียเมืองให้อังกฤษยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี ก่อนที่จะได้รับเอกราชคืนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากที่อังกฤษยึดครองพม่าได้หมดทุกเมืองแล้ว อังกฤษก็เริ่มรุกรานดินแดนแห่งประเทศสยาม ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกัน โดยบังคับบัญชากองกำลังทหารพม่า ให้แทรกซึมเข้ามาในเขตล้านนา ตามยุทธวิธีอันแยบยล ดินแดนล้านนาไทย ประกอบไปด้วยเชียงใหม่น่านแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนพะเยาและเชียงราย ดินแดนแถบนี้เคยถูกปกครองโดยกษัตริย์พม่า มานานนับร้อยปี ดังนั้น ภาษาพูดภาษาเขียน ศิลปะ และวัฒนธรรมบางส่วน จึงได้รับการถ่ายทอดมาจากพม่า การที่ทหารพม่า ภายใต้การบังคับบัญชาของอังกฤษ ถูกส่งเข้ามาแทรกซึมในดินแดนล้านนาไทย ทหารพม่าเหล่านั้น จึงสบโอกาสพากันแตกทัพ หลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศสยาม เพราะไม่ต้องการถูกกดขี่จากนายทัพที่เป็นชาวต่างชาติ ทหารแตกทัพบางคน ก็ตั้งหลักปักฐานสมรสกับสตรีพื้นเมือง ซึ่งพูดจาภาษาเดียวกัน พะก่าอุดี เป็นหนึ่งในกองกำลังทหารพม่าแตกทัพ ซึ่งเดินทางเข้าไปฝังตัวอยู่ที่นครเชียงราย สมรสกับบัวแก้วสตรีไทยใหญ่ ทั้งสองชีวิตช่วยกันประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริต จนมั่งคั่ง เป็นเจ้าของอาคารร้านค้าในตลาดเชียงราย พะก่าอุดีและบัวแก้ว มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อคำปุ๋ย เป็นหญิงงาม แม่คำปุ๋ยงามนัก จนได้รับตำแหน่งกุหลาบเชียงราย หรือเทพีแห่งนครเชียงรายในการประกวดสาวงามประจำปี แม่คำปุ๋ยสมรสกับพ่อล้วนธรรมสิทธิ์ พนักงานป่าไม้ของบริษัทอีสเอเชียติกของเดนมาร์ก ซึ่งได้รับสัมปทานการตัดไม้สักในประเทศสยาม และบริษัทดังกล่าว ยังเป็นผู้ให้กำเนิดกรมป่าไม้แห่งประเทศไทย แต่แม่คำปุ๋ยก็มีอายุสั้นนัก ท่านเสียชีวิตด้วยพิษไข้ป่า หลังจากที่คลอดบุตรสาวได้เพียงหกเดือน ทารกผู้นั้นจึงกลายเป็นลูกกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังแบเบาะ ขณะที่ผู้เป็นบิดาต้องเข้าไปใช้ชีวิตในป่า ในฐานะพนักงานตัดไม้ ยายบัวแก้วจึงเป็นผู้รับหน้าที่เลี้ยงดูเด็กน้อยผู้นั้น แต่ท่านก็มาตรอมใจตายตามแม่คำปุ๋ยไปอีกคน ในเวลาไล่เลี่ยกัน พะก่าอุดีผู้เป็นตา จึงเลี้ยงดูหลานสาวกำพร้าผู้นั้นแต่เพียงลำพัง พะก่าอุดีเป็นผู้มีจิตใจใฝ่ในบุญกุศล ท่านบริจาคทรัพย์เพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม ในนครเชียงรายอยู่เสมอ เช่นวัดม่านประตูหวาย หรือวัดเงี้ยว วัดมุงเมือง วัดพระแก้ว และวัดพระสิงห์เป็นต้น พะก่าอุดี มักพาหลานสาวตัวเล็กๆคนนี้เข้าวัดอยู่เสมอ เพื่อเพาะบ่มอุปนิสัยใจคอ ให้น้อมกายถวายตัวในพระศาสนาแต่เยาว์วัย แต่ดวงชะตาของเด็กน้อยผู้นี้ เป็นดวงชะตาแห่งการพลัดพรากโดยแท้ พออายุได้แปดขวบ ขณะที่คุณตาพะก่าอุดีสมรสกับคุณยายคนใหม่ได้ไม่นาน พะก่าอุดีก็จากโลกนี้ไป ทิ้งให้เด็กน้อยคนนี้ต้องฝากชีวิตไว้กับคุณยายคนใหม่ ซึ่งไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขโดยกำเนิด เมื่อสิ้นคุณตาพะก่าอุดี เด็กน้อยผู้นี้จึงตกระกำลำบาก ดุจต้นไม้ที่ขาดน้ำ ขาดปุ๋ย เติบโตขึ้นมาตามยถากรรม เดชะบุญ ที่ได้เทวดามารดน้ำพรวนดินให้ ตามบุญกุศลที่เคยสร้างสมมาในอดีตชาติ กระทั่งเติบโตเป็นสาว สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม และได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมในเวลาต่อมา คนเชียงรายรู้จักหลานสาวของพะก่าอุดี ในนามของอาจารย์ประหยัดธรรมสิทธิ์ หรืออาจารย์ประหยัดพรหมหันในเวลาต่อมา อาจารย์ประหยัด สมรสกับชาวกรุงเทพ ชื่อสนั่นพรหมหัน ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญ และดีกรีนักเรียนเก่าปีนัง นอกจากนั้น ยังเป็นนักมวยชื่อดัง ขนาดเคยห้ำหั่นกับชูชัยพระขันชัย เทพบุตรสังเวียนณเวทีมวยลุมพินีมาแล้ว ชายหญิงคู่นี้พบกัน ขณะที่สนั่นพรหมหัน ออกเดินทางเผชิญโชคไปกับรถฉายหนังขายยา เขารอนแรมมาจนถึงจังหวัดเชียงราย ได้เป็นสารวัตรทหาร ค่ายพระยาเมงรายมหาราช จึงมีโอกาสได้พบกับอาจารย์ประหยัด ซึ่งมีบ้านพักอยู่ย่านประตูเชียงใหม่ ขณะที่ฝ่ายหญิงมีอายุได้เพียงสิบหกปี น้อยกว่าฝ่ายชายถึงเจ็ดปี ความรักของหนุ่มกรุงเทพ และสาวเชียงรายคู่นี้ ได้รับการหยามหมิ่นต่างๆนานา ว่าจะพากันไปไม่รอด ไม่ทันก้นหม้อข้าวจะดำ ก็คงจะต้องเลิกรากันเสียก่อน บ้างก็ว่า สาวเหนือคนนี้กำลังจะถูกหนุ่มเมืองใต้ ซึ่งไม่มีใครรู้จักหัวนอนปลายเท้ามาหลอกชมเล่น เหมือนตำนานเก่าของสาวเครือฟ้า และร้อยตรีพร้อม ซึ่งได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งชีวิตของสาวเมืองเหนือ ที่ได้รับการโจทย์ขานกระทั่งถึงปัจจุบัน กระทั่งพ่อล้วนธรรมสิทธิ์ อดีตพนักงานตัดไม้ของบริษัทอีสเอเชียติก ผู้เปลี่ยนวิถีชีวิตไปเป็นข้าราชการ จนกระทั่งได้รับตำแหน่งนายอำเภอ ที่อำเภอห้วยยอด และอำเภอกันตังจังหวัดตรัง นายอำเภอล้วนธรรมสิทธิ์ ยังหวนคืนสู่จังหวัดเชียงรายอีกครั้ง เพื่อห้ามปรามบุตรสาว ไม่ให้ออกเรือนแต่ยังเยาว์ ด้วยเกรงว่าชีวิตสมรสจะล่มสลายเพราะชายเมืองกรุง แต่ใครก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งความรักอันนิรันดร์ ของชายหญิงคู่นี้ไปได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าพิศวง ที่คู่สมรสคู่นี้ตัดสินใจแต่งงานกัน ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่สองชีวิตกลับครองรักครองเรือนกันมาเนิ่นนานถึงห้าสิบแปดปี กระทั่งฝ่ายชายจากไปด้วยวัยชรา ครั้นหวนรำลึกถึงชีวิตเมื่อแรกสมรส ซึ่งต่างฝ่ายต่างมุมานะ เพิ่มพูนวิทยาฐานะทางการศึกษาให้แก่ตนเองอย่างขมักเขม้น อาจารย์ประหยัด สอบผ่านหลักสูตรพิเศษครูมัธยมศึกษา หรือพม.ได้อย่างไม่ยากเย็น ขณะที่ผู้เป็นสามี ก็เข้าเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนได้รับพระราชทานปริญญาบัตรนิติศาสตร์บัณฑิต จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนได้เข้ารับราชการที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย จากนั้น ก็ย้ายสังกัด ไปรับตำแหน่งผู้ช่วยประชาสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทั้งสองท่านได้รับการสนับสนุนจากมิชชันนารีชาวอเมริกัน ให้เดินทางมาใช้ชีวิตที่อเมริกา โดยตั้งหลักปักฐานที่เมืองลองบีช แคลิฟอร์เนีย สนั่นพรหมหันต์ เริ่มต้นชีวิตในอเมริกาด้วยการทำงานปั๊มน้ำมัน ก่อนที่จะย้ายไปทำงานซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นตำแหน่งงานที่มั่นคง ส่วนภริยา ไปเป็นครูสอนหนังสือที่โรงเรียนมอริสแมนเนอร์ในดาวทาวน์ลองบีชอยู่พักหนึ่ง จากนั้น ก็เข้าเรียนต่อระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ที่ California State University Long Beach หรือ Cal State Long Beach มหาวิทยาลัยชื่อดัง ซึ่งขณะที่เรียนหนังสืออยู่นั้น อาจารย์ประหยัดพรหมหันต์ ยังได้รับโอกาสในการทำงานในมหาวิทยาลัยอีกด้วย แม้เมื่อสำเร็จการศึกษา เป็นมหาบัณฑิตจาก Cal State Long Beach แล้ว อาจารย์ประหยัด ยังได้รับเลือกให้กลับเข้าไปทำงานในมหาวิทยาลัยอีกด้วย อันเนื่องมาจากความขยันหมั่นเพียร และการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ให้กับมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่นั่นเอง ซึ่งเมื่อรวมระยะเวลาในการทำงานที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็นับเนื่องได้ถึง สามสิบเอ็ด ปี ทั้งสองท่านมีบ้านพักอยู่ย่านถนนเจ็ดเมืองลองบีช โดยตั้งชื่อบ้านน้อยหลังนั้นว่าเรือนมายุรา อันเนื่องมาจากความฝังใจในวัยเด็กของอาจารย์ประหยัด ที่คุณตาพะก่าอุดีเคยพาไปไหว้พระ และชมการแสดงระบำนกยูงที่วัดม่านประตูหวาย ซึ่งเป็นวัดของชาวพม่า เพราะคำว่าม่าน หมายถึงพม่า ในระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่ที่ Cal State Long Beach อาจารย์ประหยัด และเพื่อนนักศึกษา เคยได้รับโอกาสสำคัญในชีวิต ในการเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทำเนียบกงสุลไทยณนครลอสแอนเจลิส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบห้า ซึ่งถือเป็นมงคลแห่งชีวิตอย่างยิ่ง หลังจากที่ครองชีวิตคู่กันมานานถึง ห้าสิบแปด ปี แม้ทั้งสองท่านจะไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน แต่ท่านทั้งสอง ก็ครองรักกันมาด้วยความสุข บนพื้นฐานของความเข้าใจ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะหอบหิ้วกันมาจากนครเชียงราย สู่เมืองลองบีชแคลิฟอร์เนีย จากแผ่นดินพ่อขุนเมงรายมหาราช สู่แผ่นดินเทพีแห่งสันติภาพอเมริกา ชีวิตของเด็กกำพร้าผู้หนึ่ง ที่ถือกำเนิดมาภายใต้ดวงดาวแห่งการพลัดพราก ครั้งแล้วครั้งเล่า พลัดพรากมาตั้งแต่แบบเบาะ กระทั่งเมื่อวัยชรามาเยือน ดวงดาวแห่งการพลัดพราก ก็ยังไม่จางจากไปไหน วันที่สามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สนั่นพรหมหันต์ สามีคู่ทุกข์คู่ยากของอาจารย์ประหยัดพรหมหันต์ก็จากไป ด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี หลังจากที่ทนทุกข์ทรมาน ด้วยโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมานานหลายปี ผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าชีวิตของอาจารย์ประหยัดพรหมหันต์มานานถึง ห้าสิบแปด ปี คือผู้ชาย คนเดียวคนเดิม ที่เกาะรถฉายหนังขายยาจากกรุงเทพ รอนแรมไปจนถึงดินแดนเหนือสุดยอดแห่งสยาม บัดนี้เขาจากไปแล้ว จากเรือนมยุรา ที่เคยอยู่ร่วมกันมานานแสนนาน จากสตรีชาวจังหวัดเชียงรายคนหนึ่ง ที่เขาเคยเรียกขานเธอว่ายอดหญิง ตั้งแต่วันแรกแห่งการสมรส จากความเดียวดายในวัยเด็ก กลายเป็นความโดดเดี่ยวในวัยชรา ชีวิตของอาจารย์ประหยัดพรหมหันต์ ในวัย แปดสิบสาม ปี จึงเหลือไว้แต่ความหลัง อันเปี่ยมล้นด้วยความกตัญญู ต่อคุณตาพะก่าอุดี คุณยายบัวแก้ว คุณพ่อล้วน และคุณแม่คำปุ๋ย ชีวิตเด็กกำพร้าสายเลือดพม่าและไทยใหญ่ จากจังหวัดเชียงราย ขอฝากชีวิตสุดท้ายไว้ที่เรือนมยุราแห่งเมืองลองบีช เรือนรักหลังนี้ ที่อาจารย์ประหยัดลงนามอุทิศให้กับมหาวิทยาลัยไปแล้ว และจะมีผลทันทีที่ท่านอำลาโลก เพื่อให้เรือนมยุรา ถูกใช้เป็นสถานที่พักพิงของนักศึกษาต่างชาติต่อไป ชีวิตหนึ่งเกิดมาอย่างอ้างว้างและเดียวดาย ภายใต้ดวงดาวแห่งการพลัดพราก เป็นต้นไม้ที่แคระแกรนแต่กำเนิด ขาดคนรดน้ำพรวนดิน อาศัยเพียงหยาดน้ำค้าง และละอองหมอกที่หล่อเลี้ยงรากและใบ ให้ต้นไม้ต้นนี้ยืนต้นอยู่ได้ ต้นไม้ต้นนี้ จึงเติบโตขึ้นมาตามยถากรรม แต่ด้วยบุญกุศลที่สร้างสมมาทั้งปัจจุบันชาติ และอดีตชาติ จึงบันดาลให้ต้นไม้ต้นนี้ เจริญงอกงามตระหง่าน สมบูรณ์ด้วยกิ่งก้านสาขา มีเทวดามาช่วยรดน้ำพรวนดินให้อย่างน่าอัศจรรย์ จนเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น ขอให้ท่านอาจารย์ประหยัดพรหมหันต์ มีอายุยืนยาว สมบูรณ์พูนสุขด้วยสุขภาพพลานามัย เป็นร่มโพร่มไทรให้กับญาติมิตรลูกศิษย์ลูกหา และผู้เคารพนับถือ ขอให้ดวงวิญญาณของพะก่าอุดี ทหารพม่าแตกทัพผู้นั้น บันดาลให้ท่านอาจารย์ประหยัดพรหมหันต์ งดงามด้วยพลานิสงส์แห่งบุญบารมี ดุจต้นไม้มงคล ต้นนั้นด้วยเทอญ ขอเจริญพร
ที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้น เป็นรายการสารคดีธรรมะ พระชลินเล่าเรื่อง บรรยายธรรมโดยพระอาจารย์ชรินทร์ธรรมวัฒโน วัดบ้านป่านาบุญ เมืองไวท์วอเตอร์ แคลิฟอร์เนีย ขณะนี้วัดบ้านป่านาบุญกำลังทำการก่อสร้างศาลากตัญญูและอาสมปฏิบัติธรรม ผู้สนใจจะร่วมสายทานบุญกับพระอาจารย์ชรินทร์ธรรมวัฒโน โปรดสอบถามรายละเอียดได้ที่ เจ็ดหกศูนย์ สามสองเก้า ห้าสองเจ็ดสี่